สบายดี สบายดีเด้อ แม่หมอนทำกับข้าว สิแกงเนื้อหมูใส่หน่อส้มเด้อ อันนี้ก็ใส่อันปลาแดกแป้งนัว หัวข่า หัวสิไคร้ ใบมะกรูดเรียบร้อย อยู่ในนี่นะ ปรุงหยังเรียบร้อยแล้ว นี่เนื้อหมูแม่หมอนหั่นเรียบร้อย นี่ผัก ขั้นตอนสุดท้าย วันนี้ก็สิมาเอาเนื้อหมูลงก่อนเด้อ ฮึบ ฮึบ แกงหมูใส่หน่อส้มก็แซ่บเด้อลูกหลานเอ้ย เฮ็ดกินเด้อ ดนแล้วบ่ได้กินอันนี้ เฮ็ดกินมื้อนี้คิดอยากแกงหมูใส่หน่อส้ม ก็เลยแกง ปิดไว้ก่อน เกลือปลา เกลือปลาให้ลุงเบิ้ลก่อน เบิ้ลเพิ่น กิน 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 เออ เห็นบ่ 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 กิน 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 ตัวใหญ่เลยเด้อ เดี๋ยวเอาเพิ่นเอาบ่ได้ดอก มาหนองนี่ละ ปล่อยน้ำบ่ได้ละ เดี๋ยวกินก็เอายากเด้อนี่ ตักยาก เพิ่นบ่มีบ่อนระบาย บ่อนเอาน้ำออกนะ บ่อตัวนี้ กินลูก กิน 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 อ้าว โอ้ย บรรยากาศข้างนอกแดดแดด นี่ก็เพิ่นเอาปลามาปล่อยเด้อ บ่อนี่ก็ได้ คือปลาน้อย ปลาดุกน้อย ปล่อยปลาดุกน้อย แต่บ่เห็นมันดอก ปลาดุกน้อย เพิ่นซื้อมาใส่ 200,000 กีบ จักได้จักโตแหละ 200,000 นะ ปล่อยแล้ว เอาปลาลงแล้ว โอ้ บรรยากาศแดดแดดโพด แดดแท้แดดว่า หน่อไม้นี่กา โอ้ยเนาะ เพาะแหนงนี่นะ สิแก่แล้วนี่นะ ปรุงอีกแล้วนี่ นางมนต์เราอยากแกงอยู่เลยหน่อไม้นี่ หักมาให้เขาแกงบ่เนาะ แหนงมันนี่ เอาหักเอาก็ หักหน่อไม้ก็หักแหนงมันก็เสียดาย สิแก่ไปซื่อๆ แก่ถิ่มซื่อๆ หั่นนะ หักแกงซะ แกงซุ่มกันกิน อยู่พุ้นมันหลายคน <laughs> ลูกหลานเต็มอยู่พุ้น บ๊ายบาย แม่มอนก็สิออกไปหาเขาเลยนี่ อยู่เฮือนก็บ่ม่วนเด้ บ่มีไผเนาะ อยู่พุ้นมันแซวแซวมันม่วนเด้ เอาอีก เอาตัวนี้ก็ เอาซะตัวนี้ก็ได้ ไปเบิ่งกอทางนั้นบัดนี้ เอาหน่อไม้สังไพร นี่หน่อไม้สังไพร หน่อไม้สังไพร นี่ หน่อไม้สังไพรนี่ก็ออกเรื่อยอยู่เด้ เอาตัวนี้อีก เห็นตัวนี้อีกแล้ว ปะไว้มันก็ยาวเหี่ยวซื่อๆ เหี่ยวถิ่มซื่อๆ เนาะ นี่ มันก็ โอ้ หน่อมันก็ยาวเนี่ย เอาไว้มันก็เหี่ยว เอามันก็สักนี่ ตัวนี้อีก นี่ นี่ ก็ได้จะแกงหน่อไม้ ได้สามยอดหน่อไม้สังไพร ลงตัวนี้อีก ตัวนี้ โอ้ย แมงแคง นี่ แมงแคงอันนี้นี่ กินแซ่บๆ แต่แมงแคงอันนี้นะ มันลักเอามันบ่ได้ หักเอาซะดอก มันลำน้อยบ่เอาไว้ เอาไว้แต่ลำใหญ่คือจังซี่เอาไว้ อัน เอาไว้เอาไม้มัน เบิ่งก่อน มีบ่ก่อน เอากระพ่นนี่เด้ หนึ่งหน่อ เอากระพ่น นี่สองหน่อนี่ ออกอยู่พอได้กินหน่อไม้นี่ เบิ่งกอนี่บัดนี้ มีบ่ตัวนี้ หน่อไม้ห้ากอพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่มีแหนง บ่มีตัวนี้ อันนี้ก็มาเบิ่งหม้อแกงข่อยต่อ เอ้ย สุกเรียบร้อยแล้วล่ะ ต้นหอมลง ขั้นตอนสุดท้าย จะแซ่บบ่แกงหมู นี่ ซิมบาดนี้ อื้อหือ แซ่บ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  นี่ก็มาเกลือหมา ต้มปลาทูคลุกใส่ข้าวเพิ่นกิน กินดำกิน บักดำน้อยนี่ก็โซ่แล้ว ป่วย ดำน้อยนี่ก็ได้ โกโก้ โกโก้ อะ โกโก้ โกโก้ ไปใส่เลยเนาะ มาใช่ไหม เอิ้นบ่ได้ยินบ่นี่ ออกมาแม่ มากินข้าวนี่ไหม มา บ่กินบ่ข้าวหั่น มาใช่ไหม มาเร็วๆ อย่าลีลา เอ้ย บ่อยากก็อย่าเด้อ ข้อยบ่ได้สนใจเจ้าเด้อ กินข้าวฮะ เกลือสองเวลา เช้าแลง เกลือให้เพิ่นนะ อันนั้นหั่น ลี้เข้าไปนอนอยู่ห้องน้ำ แมงวันตอมอันนั้นเพิ่น หางเพิ่น ออกไปข้างนอกแล้วก็เขากัด แล้วก็ป่วย บ่หันบ่มั่งบ่ซื่นบ่บานอิหยัง ข้าวน้อยเพิ่น ข้าวดำน้อย อันนี้นี่โอ้ยเก่งโพดอันนี้นะ แฮงก็แฮง ความใหญ่ความแฮง โดดใส่เฮานี่ป๊าโธ่ พอจะหงายเงิบผู้ใดเพิ่นนะ เฮ็ดใส่นะ ครึ่งบ่แพ้นี่ล้มแล้วแหละ คันเพิ่นโดดใส่นะ หยอกหั้นนะ หยอกแฮงว่าซั่นซะ บรรยากาศข้างนอก แดดแท้แดดว่า เอ้ย โหดฮ้อนขนาดเลยเด้อมื้อนี้เด้อ แดดจ๊ะๆ เลย <laughs> ห่วงหาอ้ายหลาย ผู้บ่าวฝั่งซ้ายรูปหล่อ วันนี้อ้ายฮู้หรือบ่ น้องนัดวันรอคอยท่าอ้ายมา เฮาเคยผูกพัน ฮักกันสาบานสัญญา ในวันที่อ้ายข้ามมา นมัสการพระธาตุพนม คะนึงวิไว หัวใจคะนึงบ่เศร้า คิดเห็นวาจาหวานเว้า ภาพฮักเก่าเฮาเคยสุขสม คิดฮอดความหลัง เมื่อครั้งสองเฮาเที่ยวชม ในงานพระธาตุพนม เดินภิรมย์เมื่อคืนวันเพ็ญ ยืนอยู่แคมของ เหลียวมองไปภาคฝั่งซ้าย คือจั่งสิเห็นหน้าอ้าย มายืนยิ้มให้ใส่น้องแก้มเป่ง อยากจะไปหาแก้วตาด้วยตัวน้องเอง คิดถึงเมื่อคืนวันเพ็ญ ใจฮ้อนแฮงคิดถึงจริงแท้ บ่าวลาวรูปหล่อ งามแท้หนอเมื่อครั้งผ่านมา หากอ้ายนั้นบ่ลืมลา อยากให้มาเยี่ยมยามน้องแน่ มื้อบุญธาตุหลวง ขอไปเดินควงอ้ายแน่ หากอ้ายฮักน้องแท้ มาฮับน้องแน่ ไปเที่ยวบุญธาตุหลวง ม่วนบ่พี่น้อง ก่อนจบคลิป ร้องเพลงให้ลูกให้หลานฟัง บักนาวแม่หมอน หมดแต่คนมาขอนะ บ่ได้หยัง คุ้มอันนี้ก็เจือนลงแล้วพี่น้องเอ้ย คุ้มอันนี้ก็เจือนลง เจือนลง เดี๋ยวน้ำก็บกแล้วเนาะ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อ รีวิวทิวทัศน์ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากในครอบครัวเฮือนซานเนาะ โอเค บาย